ติ๊กได้วิดีโอคอลคุยกับน้องวีจีแล้วคงถูกจับตามองตลอดเลยนะคะ หลังจากที่หนุ่มศรรามเทพิทักษ์นักแสดงพิธีกรชื่อดัง ประกาศได้หย่าร้างกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยบุตรสาวของพวกเขาก็คือว่าน้องวีจีได้อยู่ในความดูแลของฝ่ายพ่อเพียงผู้เดียว ในขณะที่ทางด้านสาวติ๊กเองได้เจอกับบุตรบ้าง และมักอัปเดตความน่ารักของบุตรสาวในวันที่ได้เจอกัน เก็บไว้เป็นความทรงจำอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวติ๊กเองได้โพสต์คลิปขณะวิดีโอคอลคุยกับบุตรสาว โดยมีหนุ่มศรรามคอยถือมือถือ ให้แม่บุตรได้คุยกัน ซึ่งเราจะเห็นความน่ารักของแม่บุตรที่หยอกล้อกันผ่านทางโทรศัพท์ และได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงหัวเราะ ใบหน้าที่สดใสของน้องวีจีดังลั่น จนกระทั่งแฟนคลับเข้ามาบอกว่า ดูคลิปนี้แล้วเห็นใจถึงความสดใส และความสุขในแววตาของน้องวีจี ดูกี่ทีก็ยิ้มตามทุกครั้งนะคะ และความผูกพันของแม่ลูกกับบุตรไม่เคยจาง ขอให้ได้เจอกับน้องวีจีบ่อยๆนะคะ เสียงเปรี้ยวมาก ซึ่งล่าสุดไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวโยงกันหรือเปล่า เพราะหลังจากที่คู่กรณีเก่าน้ำฝนทวีพรได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกับว่าได้กลับมาคุยกับหนุ่มศรรามอีกครั้งแล้ว ทางด้านสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือว่ากันนิธาริน อดีตภรรยาของศรรามเอง ก็ได้โพสต์คลิปของตัวเอง แสดงสีหน้าต่างๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เจ็บแต่จบ วีจีแม่รักวีจีนะ วีจีแม่รู้สิ่งที่วีจีบอกแม่ ทุกตีสามมันมีจริง จากนั้นแฟนๆของนักแสดงสาว ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแบบจุกอกเลยทีเดียว คุณสอน unfollow ไอ จี วี จี ที่ทำขึ้นมาตั้งแต่น้องคลอด มันคือบอกอะไรได้หลายอย่าง เดินหน้านะแม่ ทำชีวิตให้ดี เราต้องการคนเพียบพร้อม ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดี แต่ขอให้รักวีจีก็พอ เขาเด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวมาก อย่าไปอะไรอาวรณ์อีกเลย เขาไม่เคยโพสต์ถึงอดีตอีกแล้ว เขาโพสต์แค่ชีวิตเขากับวีจี ก้าวไปให้มั่นคง เป็นแม่อย่างสมบูรณ์เต็มที่ เจ็บแทนแต่ก็จบ อย่างที่ว่าสู้ ซึ่งทางด้านสาวติ๊กเองก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับว่าเจ็บแต่จบค่ะ และหลังจากที่ความสัมพันธ์ของหนุ่มศรราม และสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้จบลงโดยฝ่ายชาย ก็ได้เลิกติดตามอินสตาแกรมของบุตรสาวน้องวีจี และได้เปิดโอกาสให้ฝ่ายหญิงนั้น สามารถพบบุตรสาวได้เดือนละสองครั้ง ซึ่งล่าสุดสาวติ๊กเองก็ได้โพสต์คลิปในอินสตาแกรมขณะวิดีโอคอลคุยกับบุตรสาว ผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์ พร้อมข้อความว่าขอบคุณป๊าป๊าหนูนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ไม่ลืมแม่ แม่ดีใจวีจีไม่ลืมแม่นะคะ บุตรคือความสุขที่แท้จริง ทำให้เราห่างกัน แต่หัวใจเราสื่อถึงกันได้ แม่รักวีจีนะบุตร คิดถึงบุตรนะคะ ด้วยแรงอธิษฐานของแม่ แม่เชื่อว่าพลังของความดีที่แม่ทำ วีจีจงเชื่อว่าแม่ไม่ทิ้งบุตรแน่นอน ด้านอินสตาแกรมของหนุ่มศรรามเอง ก็ได้โพสต์คลิปบุตรสาวตัวน้อย ต้อนรับความสดใสในวันหยุด ซึ่งน้องวีจีกำลังจับไม้กวาดเตรียมทำความสะอาดบ้านด้วยความน่ารัก น่าเอ็นดู พร้อมข้อความว่าป๊าป๊าตั้งใจทำงานนะคะ เดี๋ยววีจีดูแลบ้านให้เองค่ะ อย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะคะ ขอให้เจ้าตัวเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวไปได้ด้วยนะคะ และเป็นคุณแม่คนใหม่ของน้องวีจีค่ะ